สวัสดีครับ วันนี้จะมา review นะครับเคส otterbox นะครับ สำหรับรุ่น Motorola defy แกะเลยไม่สนแล้ว เพิ่งได้มาตะกี้นะครับเพิ่งออกไปข้างนอก สดๆร้อนๆ ไปรับมากับมือ นะครับ นี่ดูความสวยงาม ข้างหลังเป็นอย่างนี้ นะครับ อ๋อแกะแกะอย่างนี้นี่เอง โอเค มาแล้ว ปั๊บ อะไรเนี่ย โอเค อ๋อเปิดมาก็จะเป็น มีกรอบนะครับด้านนอก พลาสติกผมว่าเนื้อดีนะครับ เบา นะครับเบากว่าที่คิด เบามาก นะครับ Made in แน่นอนครับ China นะครับ Made in China นะครับ หนึ่งชิ้น แล้วก็มีซิลิโคนนะครับ เนื้อค่อนข้างโอเคเลยนะครับ เนื้อดีนะครับ แล้วก็ มี ประกาศสักดาไว้ว่า Made in China เหมือนกันนะครับ แต่เนื้อดีนะครับมันไม่ มันดูไม่ค่อยเป็น ของกระจอกมันจะติดติด โดนแล้วไม่ติดติดเหนียวเหนียวนะครับอันนี้จะแบบลื่นๆนะครับ ยืดหยุ่นแบบมากเลย ถ้าใส่ตัวมันเพียวๆคงคงไม่ work แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นฟิล์ม กันรอยนะครับ ฟิล์มกันรอย มาพร้อมกับพลาสติกเอาไว้ปาดด้วย เอาไว้ปาด โอเคผมใส่ไม่ค่อยถนัดนะถ้าถ้าใส่ใน review นี้คงใส่ ครึ่งชั่วโมง นะครับเรามาลองใส่กันเลยดีฟ้านะครับมีไฟของผม เช็ดไปแล้วไม่สะอาดเลย แล้วก็นะครับด้านบน ฟ้า โอ้ ใส่ง่ายมันของกระจอก <laughs> มันดูหลวมๆนะครับเมื่อแต่พอใส่แล้ว กระชับเลยนะครับเนี่ยอยู่เลย มันดูดเลยนะครับ แล้วก็ พระเอกของเรา พระเอกตัวจริง ใส่ไงวะเนี่ยอ๋อนี่นี่นี่ เอาด้านนี้เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ฟึบเข้าไป ตาย ง่ายไปไหมเนี่ย จะหลุดไหมเนี่ย มันเข้าไปง่ายมาก เข้าไปง่ายมากเลยครับ เรียบร้อยแล้ว ตาย ง่ายเกิน แต่ตรงนี้มันข้อดีมันก็คือมันมัน protect นะครับ ในด้านนี้รอบเลย นะครับ protect รอบเลย นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดตกไปตรงๆอย่างนี้ หรือ เกิดการ เสียดสีด้านตรงแบบนี้ มันจะไปโดนที่เคสก่อนนะครับ ตรงซิลิโคนก่อน โทรศัพท์เราก็จะไม่เป็นรอยนะครับ คือต่อให้มันเป็นไอ้ Gorilla Glass ก็จริงแต่ว่า ก็ยังน่าสงสารถ้าเกิดมันจะโดน นะกระทบกระเทือนนะครับ ลองซิใช้งานปุ่มนี้ครับ ปุ่ม power ปูดขึ้นมาแบบว่า กดง่ายเลยครับ ง่ายไหม โอเค นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ปุ่ม เอ่อ volume นะครับ อืม กดยากนิดนึงนะ มือผมใหญ่เนี่ย เออกดกดยากนิดนึงนะครับ อ๋อ โอเค โอเค ได้นะครับ ได้ กล้อง เป็นยังไง ลองกล้องสิ อันนี้ใช้ เอฟ เอ็กซ์ Camera โอ้ภาพใน ดูไม่รู้เรื่องเลยเนาะ ลองนะครับว่ามันมันติดอะไรไหม อืมอืมอ้าวเละเลยเอา ไม่ติดนะครับ ก็ไม่ติดขอบอะไร ไม่มีปัญหา เอ่อที่ชาร์จล่ะ แกะแล้วเป็นยังไง เออว่ะเราต้องเอาลงล่างอย่างเดียวครับ ปกติผมจะเอาขึ้นบน แต่ดูมันง้างๆนะครับอ๋อคราวนี้คงต้องเอาลงล่างแล้วล่ะ นะครับ แล้วก็เสียบชาร์จหรือว่า ต่อกับ เอ่อ พี ซี นะครับ โอเค แล้วหูฟัง ก็โอเคแกะได้ นะครับ ไม่ลำบาก ภาพรวมเป็นยังไง ถูกใจครับ ชอบครับ สวยดีครับ สวยดี แข็งแรง ดูมันบึกบึนกว่าเยอะนะครับ เพราะปกติผมเป็นคนมือค่อนข้างจะใหญ่ มือค่อนข้างจะใหญ่ ไม่เวลา เวลาถือมันเนี่ยมันจะดูเล็กในมือผมมากนะครับ แฟนผมใช้ แอล จี Optimus วัน ก็ ยิ่งดูใหญ่กว่าโทรศัพท์ ของผมเลยนะครับใหญ่กว่า ดีฟาย นะ อันนี้มันเล็กไปสำหรับผม แต่พอมีตัวนี้ปุ๊บ เต็มไม้เต็มมือนะครับ ก็ นะครับ จบไปสำหรับการฟุ่มเฟือยของผมอีกหนึ่งชิ้นนะครับ otterbox สำหรับ Motorola defy นะครับ โอเค สวัสดีครับ